ความคืบหน้าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานขอนแก่น ท่าอากาศยานขอนแก่น เดิมตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่น ทางวิ่งเป็นดินลูกรัง ขนาด สามสิบคูณหนึ่งพันสามร้อย เมตร ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารเครื่องช่วยในการเดินอากาศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สำนักงานการบินพลเรือน กรมการขนส่ง กระทรวงคมนาคม ก่อสร้างท่าอากาศยานขอนแก่นขึ้นใหม่ โดยเริ่มจากสร้างอาคารที่ทำการและที่พักผู้โดยสารชั่วคราว ขนาดทางวิ่ง สามสิบคูณหนึ่งพัน เมตร ลานจอดอากาศยานขนาด หกสิบคูณเก้าสิบ เมตร เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ บริษัทการบินไทยจำกัด ได้เปิดทำการบินครั้งแรก เมื่อวันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้ประกาศให้ท่าอากาศยานขอนแก่น เป็นสนามบินอนุญาตตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศ และวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ประกาศเป็นสนามบินศุลกากร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้มีการก่อสร้างต่อเติมความยาวทางวิ่ง ทางขับ และลานจอดอากาศยานรวมทั้งก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ซึ่งจะเห็นว่าในปัจจุบันท่าอากาศยานขอนแก่น มีอัตราการเติบโตของจำนวนผู้โดยสารและจำนวนเที่ยวบินเพิ่มมากขึ้น กรมท่าอากาศยานจึงได้จัดทำแผนพัฒนาท่าอากาศยานขอนแก่น เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้บริการในปัจจุบัน กรมท่าอากาศยานดำเนินการพัฒนาท่าอากาศยานขอนแก่น เพื่อสามารถรองรับจำนวนผู้โดยสาร และจำนวนเที่ยวบินที่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นอีกด้วย โดยมีรายละเอียดดังนี้ ก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ พื้นที่รวม สี่หมื่น ตารางเมตร สามารถรองรับผู้โดยสารได้ สองพัน คนต่อชั่วโมง หรือ ห้า ล้านคนต่อปี และสามารถจอดรถยนต์ได้ ห้าร้อยห้าสิบ คัน สำหรับความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ การก่อสร้างอาคารจอดรถยนต์หลังใหม่ และงานปรับปรุงอาคารจอดรถยนต์หลังเดิม ปัจจุบันมีความคืบหน้ากว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คาดว่าสามารถเปิดเต็มรูปแบบได้ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ